ดูดวงชาวราศีพฤษภ กราบสวยรวยแรง ระวังตกถังทอง ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี บุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ แต่ให้กราบสวยๆจะรวยแรง ระวังจะตกถังทอง ด้วยอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง การที่ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ท่านจะได้รับข่าวดี ได้รับความอึดอัดภายในใจด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาทำให้ดวงชะตาของท่านมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ด้วยบุญกุศลวาสนาจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มท่านจะได้ค้นพบได้เจอพูดคุยกับผู้คนมากมาย หลากหลายอาชีพ ในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่เกรียงไกร เกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงดวงบุญกุศลวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์จะเจอผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ นะครับดวงชะตาตกตำแหน่งการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลแต่ปัญหาต้องเกิดขึ้นในโชคชะตาก่อนก็คือ นะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวก่อนถึงจะได้ดี โชคชะตาของท่านอดทนอดกลั้นมามาก ท่านจะได้รับถึงคราวเวลาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด หนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาตกถังทองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค แต่จะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างใครบางคนจะมอบอะไรบางอย่างให้แก่ท่าน ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายมันไม่ใช่ในสิ่งที่ใช่เพราะฉะนั้นความรักเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่เงินทองก็สำคัญ เพราะนั้นท่านจงพินิจคิดไตร่ตรองให้ดีเพราะว่าดวงชะตาของท่านยืนหยัดด้วยตัวท่านเองมานานแล้ว ชาวราศีพฤษภอดทนอดกลั้น อาจจะรู้สึกสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตา การที่ท่านอัศขี่ม้าอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านเหมือนโดนบีบบังคับอะไรบางอย่างให้ออกเดินทางไกล เพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบ เพราะว่าดวงชะตาเหมือนโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบ มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์โดยโชคเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นตกตำแหน่งเอ็มเพส โชคชะตาบุญกุศลวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไป ปัญหาต่างๆให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงและลื่นเริงสังสรรค์ กับปัญหาที่เกิดขึ้น โชคชะตาตกตำแหน่งครับผมการเปลี่ยนแปลงอย่างมั่นคง ท่านจะเกิดอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ยังไปไม่สุดนะ ยังเป็นรองเขาอยู่ ดวงชะตาตกตำแหน่งเหรียญทองใหญ่เบ้อเริ่ม ด้วยบุญกุศลวาสนาจะมีโชคลาภครั้งใหญ่ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่านแล้ว ชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด อัศวินขี่ม้าขาวถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ปราบศัตรูให้หมดไปสิ้นให้เฮี้ยนเตียงทุกสิ่งทุกอย่างให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาชะตาชีวิตจะบังเกิดโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับมานานแล้วเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้อง รับริเริ่มตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ครับผมในเมื่อท่านโดนบีบบังคับท่านก็ต้องยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ดวงชะตาแปลกเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภ จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ท่านอาจจะมีเกณฑ์ตัดสินใจหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ ครับผมหลบหลีกจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา รับฟังดูดวงชาวราศีพฤษภต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความมั่นคง และโอกาสในการเติบโตดวงดาวส่งผลให้คุณมีความอดทนมุ่งมั่น และมีสมาธิในการทำงานสูงอย่างไรก็ตาม ต้องระวังความดื้อรั้น และการยึดติดกับความคิดเดิมๆ การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ และการปรับตัวจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ตั้งไว้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะรู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจ ในการทำงานสูง เป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความอดทน และความมุ่งมั่นความน่าเชื่อถือ และความรับผิดชอบของคุณจะสร้างความประทับใจให้กับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาอย่างไรก็ตาม ควรระวังการยึดติดกับวิธีการทำงานแบบเดิมๆมากเกินไปการเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นจะช่วยให้งานของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทาย หรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในที่ทำงานแต่ไม่ต้องกังวลมากนัก เพราะคุณมีความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีความอดทนและความมั่นคงของคุณจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นอกจากนี้ยังเป็นโอกาสดีในการแสดงความเป็นผู้นำและความสามารถในการแก้ไขปัญหา ปลายเดือนดวงด้านการงานจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ผลงานที่คุณทุ่มเทมาตลอดจะเริ่มเป็นที่ประจักษ์อาจได้รับการยอมรับหรือได้รับมอบหมายงานสำคัญเป็นช่วงที่เหมาะกับการขอเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนหากคุณกำลังมองหางานใหม่ ช่วงนี้ก็มีโอกาสดีที่จะได้งานที่มั่นคง และตรงกับความต้องการของคุณ ด้านการเงิน ต้นเดือนการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุนระยะยาว หรือการเก็บออมแต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบและสร้างวินัยทางการเงิน กลางเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ทำให้ต้องปรับแผนการเงินใหม่ แต่ไม่ต้องกังวลมากเกินไปเพราะความสามารถในการจัดการเงินของคุณจะช่วยให้ผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้การทบทวนงบประมาณและหาวิธีเพิ่มรายได้จะช่วยให้สถานการณ์การเงินดีขึ้น ปลายเดือนดวงการเงินจะเริ่มสดใสขึ้นอาจมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติม หรือพบโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจการวางแผนการเงินระยะยาวในช่วงนี้จะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตของคุณ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงที่เหมาะกับการทุ่มเทและมุ่งมั่นกับการเรียนต้นเดือนคุณจะมีสมาธิและความอดทนในการเรียนสูงเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำงานวิจัยหรือโครงงานที่ต้องใช้เวลานานความมุ่งมั่นของคุณจะสร้างความประทับใจให้กับอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจพบกับความท้าทายในการเรียนเช่นเนื้อหาที่ซับซ้อนขึ้นหรือการสอบที่ยากขึ้น แต่ด้วยความอดทนและความมุ่งมั่นคุณจะสามารถผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้การขอคำแนะนำจากอาจารย์หรือการทำงานร่วมกับเพื่อนในกลุ่มศึกษาจะเป็นประโยชน์มาก ปลายเดือนผลการเรียนของคุณจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดความพยายามที่ทุ่มเทมาตลอด จะเริ่มให้ผลคุณอาจได้รับคำชม จากอาจารย์หรือได้คะแนนดีในการสอบเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนการศึกษาในอนาคต หรือการสมัครทุนการศึกษา ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้ จะเป็นเดือนที่มีทั้งความมั่นคง และโอกาส ในการเติบโตต้นเดือนยอดขายอาจจะคงที่หรืออาจเพิ่มขึ้นเล็กน้อยความน่าเชื่อถือ และคุณภาพของสินค้าหรือบริการของคุณจะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าการให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขายจะช่วยรักษาฐานลูกค้าเดิมและดึงดูดลูกค้าใหม่ ช่วงกลางเดือนอาจพบกับความท้าทายบางประการเช่นการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงของตลาดแต่ไม่ต้องกังวลมากนักเพราะด้วยความอดทนและความสามารถในการปรับตัวของคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์นี้ได้การพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณยืนหยัดได้อย่างมั่นคง ปลายเดือนสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างชัดเจนยอดขายอาจเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอาจมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่ หรือได้รับคำสั่งซื้อ ในปริมาณมากเป็นช่วงที่เหมาะกับการขยายธุรกิจ หรือเพิ่มสายผลิตภัณฑ์ใหม่ แต่ควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ เกณฑ์การเดินทาง สำหรับการเดินทางในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภควรวางแผนอย่างรอบคอบ และระมัดระวังโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนดวงดาวบ่งชี้ว่า อาจมีความล่าช้าหรืออุปสรรคเล็กน้อยในการเดินทางควรเผื่อเวลาให้มากขึ้นและตรวจสอบรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนก่อนออกเดินทาง หากเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจควรเตรียมตัวให้พร้อมและศึกษาข้อมูลให้ละเอียดความน่าเชื่อถือ และความรอบคอบของคุณจะสร้างความประทับใจให้กับคู่ค้าหรือลูกค้าอาจมีโอกาสได้รับข้อตกลงทางธุรกิจที่มั่นคงและยาวนาน สำหรับการเดินทางเพื่อพักผ่อนควรเลือกสถานที่ที่สงบ และใกล้ชิดธรรมชาติ การเดินทางแบบช้าๆและเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณจะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ที่มีคุณค่าและผ่อนคลายอย่างแท้จริง ช่วงปลายเดือนดวงด้านการเดินทางจะดีขึ้นเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนเดินทางในอนาคตหรือหากมีการเดินทางที่วางแผนไว้แล้ว ก็มีแนวโน้มที่จะราบรื่น และประสบความสำเร็จ อาจมีโอกาสได้พบปะผู้คนที่มีแนวคิดคล้ายคลึงกันหรือได้รับประสบการณ์ที่มีคุณค่าจากการเดินทาง โดยสรุปเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับความมั่นคง และโอกาสในการเติบโตแต่ก็ต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆการรักษาความมั่นคง และการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตทั้งการงานการเงินการศึกษาและความสัมพันธ์ ความอดทนและความน่าเชื่อถือของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้คุณก้าวหน้าในหน้าที่การงานและธุรกิจ แต่ต้องระวังไม่ให้ความมั่นคงกลายเป็นความเฉยชาหรือการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงการเปิดใจรับฟังความคิด ต่อไปนี้เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภประจำเดือนนี้ โดยเน้นด้านความรักสำหรับทั้งคนมีคู่และคนโสด ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้จะได้รับอิทธิพลจากดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และความอ่อนโยนมากเป็นพิเศษสิ่งนี้จะส่งผลดีต่อชีวิตรักของคุณอย่างเห็นได้ชัด สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้นในเดือนนี้คุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกับคู่รักของคุณทั้งทางอารมณ์ และจิตใจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันและเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากแสดงความรักและความห่วงใยต่อคู่ของคุณมากเป็นพิเศษ การแสดงความรักผ่านการกระทำเล็กๆน้อยๆ เช่นการทำอาหารพิเศษ หรือการจัดเซอร์ไพรส์จะช่วยเติมความหวานให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามระวังความหึงหวงหรือการยึดติดมากเกินไป ซึ่งเป็นลักษณะที่อาจเกิดขึ้นได้กับชาวพฤษภพยายาม ให้อิสระแก่คู่ของคุณบ้าง และไว้วางใจในความสัมพันธ์ของคุณการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ จะช่วยแก้ไขความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ อาจเป็นเรื่องการจัดการเวลาหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ใช้ความอดทนและความเข้าใจของคุณในการแก้ไขปัญหาการประนีประนอม และการรับฟังความต้องการของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี ปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจเป็นการวางแผนการท่องเที่ยวการลงทุน หรือแม้แต่การขยับความสัมพันธ์ไปอีกขั้นการพูดคุยถึงเป้าหมายและความฝัน ร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณ สำหรับชาวพฤษภที่โสด เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการเปิดใจรับความรักใหม่ๆ เสน่ห์ และความอ่อนโยนของคุณจะดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณอาจพบกับคนที่น่าสนใจในสถานที่ที่ไม่คาดคิดเช่นงานสังคม กิจกรรมอาสาสมัครหรือแม้แต่ในชีวิตประจำวัน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกขี้อาย หรือลังเลที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจแต่อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกความจริงใจ และความอ่อนโยนของคุณจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้อื่น ให้โอกาสตัวเองในการทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แม้ว่าจะไม่ใช่รูปแบบความสัมพันธ์ที่คุณคาดหวังในตอนแรก ช่วงกลางเดือนคุณอาจพบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน โดยเฉพาะในเรื่องของงานศิลปะดนตรีหรืองานอดิเรก นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอย่างไรก็ตามอย่ารีบร้อนในการผูกมัดตัวเอง ให้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนความต้องการและความคาดหวังของคุณในความสัมพันธ์ คิดให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรจากคู่ครองในอนาคตการเข้าใจตัวเองจะช่วยให้คุณเลือกคนที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้น หากคุณยังไม่พบคนที่ใช่อย่าท้อใจ ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเอง และทำสิ่งที่คุณรักความมั่นใจ และความสุขในตัวเองจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของคุณ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชีวิตรักของชาวราศีพฤษภไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือโสดการเปิดใจความจริงใจ และการให้เวลากับความสัมพันธ์ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสุขในชีวิตรักของคุณจงเชื่อมั่นในตัวเอง และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิต